ขอโทษครับ
คะ
ที่บ้านคุณมีแก้วเยอะไหมครับ
มีแก้วเยอะทำไมอะคะ
เพราะว่าผมจะเทใจให้คุณหมดเลยครับผม
แหม ขนาดเพิ่งเจอกันครั้งแรกอะ คุณก็เข้ามาแทรกหัวใจเลยนะคะ
พอมองเห็นคุณเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเหมือนเห็นผีไงไม่รู้ครับ
ผีอะไรอะคะ
ผีรักทุกวินาทีเผลอรักทุกวินาทีครับผม บูบี้ครับ
เบเบ้ค่ะยินดีได้รู้จักค่ะ
ยินดีที่ได้รักกันนะครับ
ตลอดชีวิตที่ผ่านมา คุณหายไปไหนมา
อ๋อผมไม่ได้หายไปไหนหรอกครับแต่ผมอยากใช้หัวใจคิดถึงคุณก็พอครับ <laughs> ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะมียานอวกาศสักลำหนึ่งเหลือเกิน จะพาคุณไปดวงจันทร์นะครับ
ไปดวงจันทร์ไปดวงจันทร์ทำไมอะคะ
ดวงจันทร์ที่ไม่เคยห่างไกลดวงใจที่ไม่เคยห่างกันครับผม
มึงคือบ่เว้าเล่าบ้านเฮาแน่พูดไม่ได้ดอกยายหนูไปอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมาก เข้าไปแล้วสาวปือบาน มื้ออื่นมื้อฮือนี่หนูก็จะกลับแล้วนะยายนั่นหนูไม่อยู่แล้วบ้านนอกท่านตวนเติบหมาแลนมาใส่บ้าน เซ่ เซ่เซ่ไล่หมาให้คอยแนวหมาจิกัดควาย รอดรอดสาว